ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณมาดูคอนโดมิเนียมริมหาดส่วนตัวกันบ้างดีกว่า เพราะว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราจะได้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนในรีสอร์ทตากอากาศยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่คือ Casalunar Paradiso การเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายๆ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนสุขุมวิทในช่วงที่ห่างจากตลาดหนองมนมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ขับรถมาจากกรุงเทพก็สบายๆชิลๆค่ะ และนอกจากบรรยากาศภายในโครงการที่ร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติ รับลมทะเลได้เต็มที่แบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีร้านอาหารคอยให้บริการด้วย ชื่อว่า Sea Salt Seafood and Wine ถ้าเกิดว่าผ่านไปผ่านมาในโซนบางแสนนะคะ ลองแวะเข้ามาใช้บริการค่ะ อาหารอร่อย บรรยากาศก็ดีๆติดใจอย่างแน่นอน ลม ดีจัง Casalunar Paradiso เป็นโครงการคอนโดมิเนียมอยู่ริมหาดส่วนตัวค่ะ เขาก็จะมีอาคารสูง 19 ชั้นอยู่ 2 อาคารนะคะ แล้วก็ความสูง 25 ชั้นอีก 1 อาคาร มีห้องพักอยู่เพียงแค่ 389 ยูนิตเท่านั้นค่ะ เพราะว่าห้องที่นี่เป็นห้องขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 96 ขึ้นไปจนถึง 150 ตารางเมตร ได้ความเป็นส่วนตัวสูงสุดอย่างแน่นอนมาดูพื้นที่ส่วนกลางของเขาก่อนค่ะ กว่า 8 ไร่เลยทีเดียว มีทั้งสวนสาธารณะ มีทั้งลู่วิ่ง jogging track ให้เราได้เดินเล่นออกกำลังกายกันได้อย่างสะดวก หน้าตึกแต่ละตึกก็มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเอง หรือมีคลับเฮาส์ค่ะ กับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เป็น Infinity Edge Pool อยู่ริมทะเล แล้วก็ยังมีฟิตเนส มีซาวน่านะคะ แล้วก็มีสะพานที่ทอดลงไปในทะเล ให้เราสามารถไปเดินชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินกันได้แบบเขาเรียกว่าฟินนะคะ แต่จะฟินแค่ไหนต้องเข้าไปดูในห้องพักฟินมากๆจริงๆไปค่ะ มาแล้วค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่ห้องพักของ Casalunar Paradiso ห้องนี้อยู่ชั้นหนึ่งของตัวอาคารนะคะ แต่เป็นชั้นหนึ่งที่เขาออกแบบพิเศษ เพราะว่าออกแบบให้เป็นดูเพล็กแบบนี้ค่ะ ได้บรรยากาศของการอยู่บ้านของการพักผ่อนอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ผนังของห้องด้านนี้เกือบทั้งผนังเป็นกระจกเขียวตัดแสงที่บานใหญ่มากๆ แล้วก็ภายในห้องนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มต้นที่ 140 ตารางเมตรค่ะ มี 2 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวที่เราเพิ่งผ่านเข้ามา อันนี้โครงการเขาเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย แล้วก็ด้านนี้จะเห็นว่ามีพื้นที่ใช้สอยสำหรับครอบครัวได้อย่างสบายๆ โต๊ะทานอาหาร มุม living และทีเด็ดสุดยอดของห้องนี้ก็คือเฉลียงส่วนตัวของเราค่ะ สระว่ายน้ำส่วนตัว โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนส่วนตัวหรือว่าปาร์ตี้สะดวกสบายจริงๆ นี่คือห้องชั้นหนึ่งนะคะ สวยจริงๆ ไปดูต่อค่ะ ข้างในค่ะ ต่อจาก living ก็จะมีห้องนอนชั้นล่าง นี่อยู่ตรงนี้เลย บานเปิดให้เป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ และเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนที่เตรียมไว้ให้ก็คือตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ โอ้โห บานใหญ่มากๆ ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนเป็น master bedroom ที่สวยงามจริงๆ อยู่ชั้นบนค่ะ duplex ของเรา โอ้โห ราวบันไดเป็นกระจก temper ค่ะ modern สวยงามได้บรรยากาศของการพักผ่อนจริงๆอ๋อ นี่บนชั้น 2 นะคะ duplex ก็มีประตูที่เปิดออกไปที่ทางเดินกลางของชั้น 2 ได้ด้วย และที่อยากให้ดูก็คือที่นี่เขาจัดประตูไว้ 2 แบบ นี่ก็คือบานทึบ แล้วก็นี่บานโปร่ง ถ้าอยากได้ลมธรรมชาติให้ flow เข้ามา จะเป็นบานแบบนี้ทั้ง 2 ชั้นเลยค่ะ ทั้งชั้น 2 แล้วก็ชั้นล่าง Master Bedroom บรรยากาศ Master Bedroom โอ้โห ผนังนี่ กระจกบานใหญ่มากๆ พอเปิดบานนี้ ทราบไหมคะอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ลมทะเลแบบว่า รับได้เต็มๆ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะคะ ก็มี built-in ตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้ แล้วก็จะมีส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ที่ built-in ไว้ให้ ห้องน้ำส่วนตัวใน Master Bedroom ค่ะ โอ้โห สวยมาก มีทั้ง shower rain shower แล้วก็ bathtub แล้วก็เป็น sexy bathroom ด้วย เพราะว่าตรงนี้ก็คือบานกระจกใสนะคะ ซึ่งถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็ปิดซะ ถ้าอยากจะต่อเนื่องกับพื้นที่ของห้องนอนก็เปิดไว้ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ Casalunar Paradiso ถือว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่านอกจากได้บรรยากาศของชายหาดส่วนตัวที่เงียบสงบไม่พลุกพล่านแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครมาก ๆ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว เข้ามาปุ๊บก็ได้เห็นบรรยากาศของจริง ได้เห็นห้องจริง ๆ ได้เห็นวิวจริง ๆ ที่เราจะได้เป็นเจ้าของต้องเข้ามาดูค่ะ ห้องแต่ละห้องก็เป็นห้องขนาดใหญ่ ให้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยสูงมาก ๆ แล้วก็มีห้องพิเศษที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องด้วย อย่างที่เราได้เห็นกันไป Casalunar Paradiso ต้องเข้ามาดูให้ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ